รู้มากนะมึง
คุณนายกว่าจะออกบ้านเนี่ยหมดค่าทำผมกี่บาทวะ
เอามากูยืมเงินแม่มึงมาทำเหรอ
เอา
มึงอย่าเพิ่งพูดดิ
ทำไมล่ะก็มึงนี่เอาเอง
เอา
กูบอกแล้ว ให้อยู่โรงนู้นอยู่โรงกูได้เป็นนางดีๆ
นะ
มาอยู่โรงนี้เป็นแม่
ไอ้เติ้ล
อะไรอ่ะ
เอกเขาเรียกมึงลูกลูกลูก
ต้น
ดูปวดใจเลยยิ่งเล่นยิ่ง
อะไร
อะไร
แก่
เรียกแม่สิ
ฮะ
เรียกแม่สิ
แม่
ทำไมมึงเรียกเขาแม่
ใครดูดนมกูก็เป็นลูกหมดแหละ
อ้าวกูว่าแล้วทำไมมึงละนาดเรียกมึงแม่
นมอะไรวะ
แม่ครับ
ไอ้หยุด
แม่
ทำไม มึงรักลูกกูฟังกันอย่างนั้นเหรอ
ผมรักครับ
โถ ไอเด็กวัดเด็กว่า
ได้โปรดเห็นใจความรักของเราทั้งสองคนด้วย
ที่พวกมึงสองคนเหรอฮะ เคยเห็นแก่หัวกูบ้างหรือเปล่าทำอะไรกัน น้อยรักลูกสาวกู อย่าว่ากูดูถูกถากถางเลยนะไอ้หยุด แม้แต่รองเท้าสักข้างหนึ่งเนี่ย มึงมีปัญญาซื้อให้ลูกกูใส่ไหม ลำพังพวกมึงสี่ตัวเนี่ย
สี่คนจ้า
ทุกวันนี้ ยังอาศัยข้าวบูดก้นบาตรพระเจ้าที่กินอยู่เลย แล้วมึงจะมีปัญญาไหนมาเลี้ยงลูกสาวกูฮะ
แม่ ถึงฉันจะจนนะ แต่ใจข้า ก็รักฟองจันทร์เป็นคนเดียวถ้าฉันไม่มีค่าสินสอดฉันขอคนที่มีก็ได้
มึงขอให้กูดูก่อน
จะเอาเท่าไหร่นาย
ขอดิมึงขอดิล่ะ
จะมีไหม
ลองดิ
ตาละโหยกัน
คุณแม่คุณพ่อทุกท่านนะครับ
กินไส้อั่วมึงอะ
ผมยังจนอยู่แต่ถ้าใครอยากร่วม เป็นค่าสินสอดให้กับผมแต่งงานกับฟองจันทร์ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แม่ ใครกรีดกูจะแย่งผัวให้หมดเลย
สำหรับท่านที่ตบมือเอาเป็นว่าท่าน จะช่วยคนละพันเลยนะครับ
โอ้โห นี่ขอบคุณรายแรกเศรษฐีเงินกู้
นี่
รู้ไหมรู้ได้ยังไง
รู้ได้ไง
ดอกเต็มตัวเลยครับ
คนละดอกกันขอบคุณมากโอ้โหมีคนเห็นดีกับเห็นงามกับแค่คนเดียวเองคิดดูดิ
ไอ้หยุด กูจะขอบอกอะไรให้มึงรู้ไว้นะ ต่อให้มึงมีดาวประดับป่ามียศถาบรรดาศักดิ์จนท่วมหัวคนอย่างกูผู้ใดคำเจิดก็ไม่มีวันรักมึงเป็นลูกใครหรอกเว้ยไป
ไม่ต้องคิดมากนะ สักวันหนึ่ง ที่จะหางานหาการทำเก็บเงินมาขอฟองจันทร์แต่งงานนะ
พี่ต้องอดทนนะ
รอพี่หน่อยนะ
พี่ต้องอดทนเพื่อฉันนะ
ได้ รอพี่ก่อนนะฟองจันทร์
ฉันขอโทษแทนแม่ด้วย
ไอ้ยศมึงมีอะไรรีบคุยกันเถิดเดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็
พี่อย่าคิดมากนะ อีฟ้า
เอาแล้ว ไอ้ต้นขาอ่อน
แม่
แม่เดินไปเมื่อกี้เหมือนอะไรดุนหลังแม่ก็ไม่รู้ อีฟองเอ้ย
จ๋า
แม่บอกว่าไงลูกทำไมเป็นลูกผู้หญิงให้รักนวลสงวนตัวมึงอย่าไปคุยกับมันในพวกเด็กวัดเด็กวามันไม่ดีหรอกลูกแฮะเท่า
ของมันเคย
กูไม่อยากให้เล่นอย่างนี้เลยจริง
เพิ่งรู้
ทำไมอ่ะ
ๆนางโกงคนที่แล้วเล่นอย่างนี้ปากแตกไปคนหนึ่งแล้ว
โอ้โห
ไม่กลัวพอดีปากหนา
โอ้ย ไอ้นาง
อีฟ้า
ผิดคนแล้ว
แม่
แม่
มา
แม่โปรดเห็นใจความรักเราด้วยแม่
มาเนี่ย แม่บอกให้กลับมา
บอกแล้ว
แย่ครับแม่
บอก ลากฟองกันกลับไปบ้านครับเพราะเกลียดเหลือเกินคนจนไอ้ยศเป็นแค่เด็กวัดเด็กวานอนสนาห่มผ้าผี
ไม่เป็นไรเพื่อน
มันเป็นไปได้แล้วเพื่อน
คนอย่างกูอายุยึดถือความดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวแป๊บ
สักวันหนึ่งกูทำดี
แป๊บแป๊บแป๊บ มึงเสียใจอะไรเนี่ย
สักวันหนึ่ง กูทำดีต้องได้ดีสิวะเพื่อน
แกรักคนรวยเราต้องหาอาชีพให้ดีออกจากวัดไปหางานทำเถอะเว้ย
หน้าสูงมือไปหางานทำเพื่อนไป
ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
หาทุกวิถีทางทำยังไงได้จะหาเงินมาแต่งฟองจันทร์
ไปช่วยกันเก็บลูก
เจ้ายุทธมุ่งหน้าออกจากวัดหางานทำครับ ย้อนกล่าวถึงองค์แสงมณีจอมเจ้ามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองขอหลวงระหว่างทางเจอกองโจร
นี่พวกเจ้าเป็นใครกันเนี่ย
กูคือโจร
บอกกับรุ่งฟ้าอย่ามาฝากไฟ ฟังชนะชัยบอกชี้ ชีพมึงจะดับดวงไม่ดี ฟังคำกูนี้เถิดนั้น ดาวเรืองเอวหวานจะสร้างประวัติจะฟังศพมึงที่วัดปรางน้อย
ก็มาดิครับ จัดไป
จะตัดที่หัวมึงห้อยโทษทานปากหอยทรงพัน
หัวอะไรวะหัวอะไร หัวอะไร
พอสวมใจสิง แล้ววิ่งไปสู้เฮ้ยเฮ้ยกูก็รู้ รู้หวดลายมึงสร้างความเด่นชัดว่าเชิงชายมึงอย่ามาหมาย มามัน วันนี้สิง ประทะเสือเอ้าเกลือกับเกลือจิ้มกัน เฮ้ยจัดการด้วย ไปไหนวะเฮ้ยตามไปเว้ย
เกิดการต่อสู้ระหว่างกองโจรและองค์แสงมณีองค์แสงมณีไม่สามารถสู้ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย องค์แสงมณีสู้ทางหนีทางครับ
โถ่เฮ้ย
ไอ้ยุทธมึงจัดการเลย
ไม่ได้เรื่อง
มึงนี่อีเซอร์ซ่า
นี่
นี่
แม่
ด่าคณะสอนรักเหรอ
เฮ้ยเจ้ายุทธเห็นว่าไม่ดี
ถอย ถอยก่อน
เข้าช่วยเหลือองค์แสงมณีครับ
ขอบใจมาก
แม่งเอ้ย นี่เกิดไม่ติดกูเหนื่อยนะ
ประกาศครับประกาศ
ครับ
คุณเอ๋ชัยยันขวัญตาครับ
ครับ
ตัวโกงวอลโต้อยู่ที่ไหนครับ
ครับ
ตอนนี้ ลิเกที่มาด้วยจะกลับบ้านแล้วครับ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
ไอ้กบ
ล
มึงเรียก
งใคร
ไอ้กบมึงเรียกหาที่เกลสิไอ้กบ
ในวอล ลงใครในวอลโต้เนี่ยกูอยากจะรู้ลงใคร
ฮันนี่
กูเคยดูอยู่ทีหนึ่งตัวโจ๊กแม่งโคตรโกนเลย
แน่
จริงลงวอลโต้เนี่ย
เฮ้ย
ครับผม
มึงอย่าเสียงดังไป
ฮะ ทำไมอ่ะ
เกิดมันได้ยินจะต่อยปาก
มึงรู้จักเหรอ
นี่วรโต้เขาไม่มีงานเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ
ทำไม
ว้าลิเกอะไรไม่มีงาน
ถ้าเกิดเขามีงานมึงจะมาอยู่กับกูไหมล่ะเนี่ย
ไอ้กบเดี๋ยวกูจะฟ้องไม่เข็ม
ใช่
เอา มึงอยู่
มึงจะเกิดเป็นสมัยก่อนตอนที่กูวัยรุ่น
โอ้โห
ไม่ขนามือกูหรอก
โอ้โหเฮ้ย
พี่
ตั้งแต่ดาบแรกก็แพ้กูแล้ว
เดิน
พี่เอาขาลงเถอะ
ทำไมอ่ะ
ให้เกียรติผมบ้าง
มึงเป็นใคร
ไอ้น้อง
ถ้าพี่รู้ผมเป็นใครเนี่ยพี่จะไม่กล้านั่งข้างๆผมเลยนะ
ทำไมเป็นใครมึงเป็นหัวหน้าคณะเหรอมึงสอนรักเหรอ
ผมไม่ใช่สอนรัก
มึงใครอ่ะ
ข้าพเจ้าในนามกษัตริย์แสงมณี
ข้าพเจ้ากษัตริย์แสงมณี ฝ่าบาททรงเจริญหมื่นหมื่นปี
นั่งอยู่ข้างบน นั่งอยู่ข้างบนก่อน เอาขามานี่สินี่
ไอ้เติ้ล
เยอะ
โอ้โห
ยังไงนะเอาขามาพาดสิ
อัมพาตเหมือนนั่งเหมือนคนเป็นอัมพาตจริงๆเลย
ขอเดชะเกล้ากระหม่อมผู้นี้
นั่นนะ
ไม่ได้อยาก
โอ้โห
เติ้ล
แม่ไหล
โอ้โหกินอย่างกับลูกหมาเลย
โอ้โหเวน
โอ้ฝ่าบาท
ไหลเป็นเยี่ยวเลย
ฝ่าบาทรับเสือสาอากรจากเมืองหน้าด่านด้วย
ขอเดชะ ขอให้
ขอบคุณมากครับ
นี่เป็นเจ้ามึงยังร้องตังอีกเหรอ
เจ้าลิเกนาย
เนี่ย
เจ้า
พระเอกเขาก็จะได้เงินอย่างนั้นแหละ
ฮะ ทำไมอ่ะ
มึงก็กูก็ได้แต่ลังสาด
เยอะ จ๋า
กายาศาสตร์
เออ
ไอ้เวียนลิเกกันไหนเรียกลางศาสตร์
ขอบคุณครับ
กูชอบผลไม้
มึงเมาอยากกันยุงไงกบ
เขาเรียกอะไรนะ
ขอบคุณมากครับ
กายาศาสตร์
ที่บ้านมึงเรียกอะไรเนี่ย
กายสิทธิ์
นั่นแม่งหนีศาสตร์ไปเป็นศิษย์
ไม่ใช่เขาก็เรียกเหมือนกันแล้วแต่มึงอยากแปลกเฉยๆ
เอาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มีให้น้องโน้ตทุกฉากเลยนะครับเงินที่ได้มาน้องโน้ตก็จะเก็บไปวันที่16ทีเดียว
ขอบคุณครับ
เอาไปทำไม
เลย จ่ายค่าหวยกูไง
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับไม่เป็นไรไม่มีให้พวกเราก็ไม่เป็นไรครับเราจะนั่งอิจฉาอยู่อย่างนี้แหละครับผม
ใครให้พวกผมก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆ
ข้าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาพวกเจ้า แต่ขอถามสักอย่างหนึ่งเถิด
เจ้าค่ะ
ฝีไม้ลายมือช่างดียิ่งนักเป็นคนในแผ่นดินนี้หรือมาจากไหนกันเล่าพอหนุ่ม
เราทั้งสี่คนอยู่พื้นแผ่นดินนี้พระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมข้าไม่เคยเจอหน้าเจ้าเลย
ก็เป็นเด็กวัดธรรมดานะพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นเด็กวัด
ใช่
แต่มีฝีมือยิ่งนักแสดงว่ายังไม่มีงานการทำสินะ
อยากคุยเรื่องมีงานผมทำงานอยู่การไฟฟ้าครับ
โอ้โห งั้นข้าขอคุยด้วยหน่อยเถอะ
ผมอยู่แผนกดีด้วยครับ
แผนกอะไรอ่ะ
แผนกช็อตปลาครับ
ขอเดชะส่วนก็กระหม่อมทำงานขายประดับยนต์พะยะค่ะ
ประดับยนต์
ใช่
สุดยอดพวกอะไหล่รถใช่ไหม
ขายพวงมาลัยสี่แยกไฟแดงพะยะค่ะ
โอ้ยแล้วเจ้าจะทำงานอะไร
กระหม่อมทำงานอยู่โรงปูนพะยะค่ะ
โรงปูน
เขาให้เงินเดือน200,000
โอ้โหทำไมเงินเดือนเยอะขนาดนี้
ก็กระหม่อมออกแล้วทำไม่ไหว เขาให้อยู่แผนกชิมปูนนั่นสิ
จะผม
เลิกงานมาขี้เป็นแต่อิฐบล็อกเลยมึงเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็กระหม่อมก็ทำงานเป็นนักบินพระเจ้าค่ะ
เป็นนักบินเหรอ
โอ้โห นี่เป็นกัปตันเหรอ
บิณฑบาตกับพระหลวงพ่อ
หากันทุกคนหากันเข้าไป
มึงนี่หัวดีจริงๆไม่เสียดายพระคุณพระฝ่าบาทก็บอก
แล้ว พระองค์ท่านก่อนจะเป็นกษัตริย์พระองค์ทำงานอะไรมาก่อนพะยะค่ะ
ข้าเหรอ
ใช่
ข้าทำงานเกี่ยวกับการบินเช่นกันโอ้โห
อ๋อ ทำงานเกี่ยวกับการบิน
ถูกต้อง
ดีมากเลยพระองค์ท่าน
มึงทำไมอย่างเงี้ย
เดิน มึงก็ต้องถามเขาหน่อยสิ
อ๋อเขาก็ถามแค่นี้เหรอ
การบินเกี่ยวกับอะไรขายอะไร เติ้ลมึงตัดก้าวมึงกล้าจ้า
มึงตัดกูนะ
ฮะ
มึงตัดกูนะ
เปล่าก็ผมก็ว่าดี
เอาใหม่เลยเล่นใหม่เลย
เอาอีกรอบนึง
รีเทิร์นเลย
เอาขอเดชะพระองค์ท่านก่อนเป็นกษัตริย์พระองค์ทำอาชีพอะไรพะยะค่ะ
ข้าทำงานเกี่ยวกับการบิน
โอ้การบินพระองค์ทำอะไรพะยะค่ะ
ขายตั๊กแตนทอด
คุณพระช่วย
พี่ผมอุตส่าห์โป๊แห้ให้พี่เมื่อกี้ โป๊หน้าโป๊ตาให้ด้วย
โอ้ยอัศจรรย์โนเว
ถ้ายังไม่มีงานการทำพระเจ้าค่ะข้าเป็นหนี้ชีวิตเจ้าเจ้ายุทธ
ฝ่าบาท ฝ่าบาทชื่ออะไร
ข้าพเจ้าแสงมณี
องค์แสงมณี
แสงมณีพระองค์ท่านพอจะเหลือแสง
ได้เงิน ไอเวรหายใจกูรู้เลยกลิ่นแอลกอฮอล์ถึงจมูก
ไม่มีไม่มี ถ้าไม่มีอย่างนั้น
ไม่มีเหรอ
ข้าชื่อแสงมณีเป็นเจ้าในเมือง
พะยะค่ะ
เดี๋ยวแสงโสมเดี๋ยวข้าซื้อให้
โอ้เห็นได้ยินไม่ได้ไม่ยินแล้วเลิกแล้ว
เจ้าชื่อเจ้ายุทธและเจ้าล่ะ
กระหม่อมเองมีชื่อว่าแห่พะยะค่ะ
และเจ้าล่ะ
กระหม่อมมีชื่อว่าหำพะยะค่ะ
ครับ เดี๋ยวเติ้ล
อะไร
มึงชื่อเติ้ลหำมีทุกคนไอเวน
ก็ให้มันเข้ากันเมื่อกี้พ่อเขาบอกว่า
อ๋อ ต้องเข้ากัน
ต้องเข้ากันอันนี้
อ๋อหอ
แห
เนี่ย
อันนี้หำ
หำ
และเจ้าล่ะชื่ออะไร
โอ้โห อันนี้มันชื่อนี้อยู่แล้วชื่อพี่อะไรนะ
กูชื่อกบ
ชื่อกบอ่ะกบ หำเห
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดในเรื่องก็เปลี่ยนเป็นเหี่ยวก็เป็นเหหำเหี่ยว
ฮะ โอ้โห
พระเจ้าค่ะ
ตรงไหนกูก็เหี่ยว
มีงานมีการทำหรือยัง
ยังไม่มีพระเจ้าค่ะ
และเจ้ามีงานมีการทำหรือยัง
ก็บอกยังไม่มีงานทำเลย
งั้นเอาอย่างนี้
เอาไง
ข้าจะแต่งตั้งยศให้เจ้าเพราะข้าแสงมณีเป็นหนี้ชีวิตเจ้า
เออ
เจ้ายุทธนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อันตำแหน่งนี้ข้าจะให้เจ้าเป็นคนแรก
ฝ่าบาท
ว่าไงนะ
ฝ่าบาท
กูว่าเสืออย่าบอกตำแหน่งนี้คือเสือพญา
แห แต่แหบอกมันหน่อยดิ
นี่มึงขอยศหรือบอกเรื่องเขาเนี่ย
อ่าฮะ อ่า โอเค
ข้าขออีกทีตาแห
อ่า เอาเลยบอกไปเดี๋ยวเต้นบังให้ระหว่างเต้นไป
พูดอีกที เอาอีกที
โอเคอย่าให้ใครเห็นไอ้กบมึงพูดกบเกิดไปก่อน
มึงไม่ต้องบังแล้วเขารู้แล้ว
เดี๋ยววันนี้เราพาไปชวนนี้ไปทำหน้าที่ไปบูชาพระพุทธรูปแก่นจันทร์กลับมาก่อนถ้าเกิดงานนี้สำเร็จแล้วเราก็จะแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้เขาเป็นบริการทหารอารักขาไปก่อน ไม่มีใครรู้แน่
โอเคโอเคตาแห
ครับ
มึงมาเป็นเจ้าแทนกูเลย
กูรอนานแล้ว
บ้าบอคอแตก
อันนี้ว่าไม่ได้จริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่ทำการบ้านนะเราทำการบ้านแต่ระหว่างที่เราฟังเรื่องอยู่แม่ก็เรียกถ่ายรูปนะเพราะแบบเราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยว่างนะครับผม
โอ้
จะไปโทษแม่เขาเลย
ทำไมอ่ะ
โทษกูเหอะกูจำไม่ได้
โถพวกคุณเอ้ย
รอดิ เจ้ายุทธ
พระเจ้าค่ะ
หากแม้เจ้าอยากเป็นทหารของข้าข้าจะภูมิในตำแหน่งให้กับเจ้าอย่างงามรับคำสั่งเร่งปฏิบัติตาม
พระเจ้าค่ะ
ไปอัญเชิญพระพุทธรูปแก่นจันทร์เข้าสู่แผ่นดินของขอนใหญ่ข้าจะรอการกลับมาของเจ้า
อ้าว
รับด้วยเก้า
ฟาบาทไปด้วย
ฮะ
ไปด้วย
กูไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
เอาอีกทีเอาอีกที
เดี๋ยว
เอาอีกที
เดี๋ยว
เอาอีกที
ทุกคนครับต้องเข้าใจนะครับเราไม่เคยเล่นเรื่องนี้ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจ บางทีท่านที่ท่านเห็นนี่มันเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงเพื่อจะทำให้ท่านได้หัวเราะ
ใช่
จะเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงนะมันเป็นส่วนหนึ่งในท้องเรื่องนะครับที่เราคิดกันมาแล้วว่าท่านจะต้องชอบนะครับ
มันเป็นมุก
เอาใหม่เดี๋ยวเรานับ3 2 1พร้อมนะเอาใหม่นะ3 2 1
หากมาดแมน ทุกคนใครจะไปกับข้าพเจ้า
พระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้า จะไว้ยังขอโทษ
เดี๋ยวมึงใครนี่ชิบหาย มึงไม่ใช่เจ้า
เอางี้เอางี้เอางี้
อ้าวกูก็มีเขากูเป็นเจ้าได้
เอางี้นะ
เอาไง
ตาแหแกลงไปเป็นเจ้าให้ดูดิ
เอาจบ
ไป
มา
เล่นให้เด็กมันดูดิตาแห
ไม่อยากจะแบบจริงๆเลย
โอ้ยทำไมมันขี้กากจะขึ้นตูดกูยังไงก็ไม่รู้ วันนี้ดีใจขมำหน้าลงทั้งหมด
ความหน้าก้มหน้า
โอ้
หน้า
ต่อไปนี่นะ
เอางี้เอางี้
แม่งเจ้าโนนสูงแล้ววะขมับ
เอางี้ บอกมันข้างหลัง
บอกข้างหลัง
บอกข้างหลัง ในนามของเราแสงมณี
นามของเราแสงมณี
จะเดินทางเข้าสู่ดินแดนขอน้อยต้องการพระ
จะเดินทางเข้าสู่แดนของน้อง
กับพระพุทธรูปแจ่มจันทร์กลับสู่วังหลวงยังไงก็ได้พระเจ้าอารักขาข้าไปเดินทางด้วยความปลอดภัยกลับมาด้วยความ
เ
ว้าย
แต่
พูด
ก็ช้าๆดิ
ให้กูรำคาญเป็นคนๆได้ไหม
อ๋อเหรอ
ก็บอกช้าๆดิ
ขออีกทีที่
ฝ่าบาทจะพาทั้งหมดเดินทางเข้าสู่ดินแดนของน้อยเพื่อไปบูชาพระพุทธรูปแก่นจันทร์กลับเข้าสู่วังหลวงด้วยความปลอดภัยถ้าเกิดปลอดภัยและแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้ทุกคนมีความโชคดีโชคดี
แม่พูดทั้งคำกูเข้าใจว่าโชคดีคำเดียว
ได้ยินมาแล้วใช่ไหมคุณเจ้าค่ะถ้าได้ยินมาแล้วตามนั้น
รับได้เก้า
โอ้ยเหมือนกูล้มลดลง
บัดเดี๋ยวนี้องค์แสงมณีจอมเจ้าพาเจ้ายุทธมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองขอนน้อยเพื่อไปอัญเชิญพระพุทธรูปแก่นจันทร์เข้าสู่เมืองขอนหลวง ย้อนข่าวถึงดินแดนแคว้นเมืองขอนน้อย ปกครองโดยองค์พระมหากษัตริย์ เพชรลักษณ์ รับบทบาทการแสดงโดยพระเอกวีรชาติดาราพร จะมีความสำคัญเช่นไรในท้องเรื่องติดตามชมผลงานการแสดง ในท้องเรื่องมารศาสนา พร้อมด้วยพระเอกผู้น้อง พระเอกเกียรติขจรพรฤาษี ลูกชายของคุณพ่อจุฬาทองพรฤาษีลิเกดีเมืองโคราช รับบทบาทเป็นองค์นพรัตน์ ราชโอรสองค์น้อยขององค์นพรัตน์ครับ คืนนี้มากมายหลากหลายศิลปินครับขับข้างล้นเวทีการแสดง อีกสักครู่จะได้พบแน่นอนกับพระเอกสายันลูกอ่างทองพระเอก ป้อมพานทองเพชรวิเชียรครับ พระเอกน้องอาร์ตพานเพชร
พระ เป็นกษัตริย์ผู้มีสิทธิ์ไม่เคยจะผิด พลาดพลัง ตั้งแต่ปกครอง มีน้องเคียงข้าง เชื่อฟัง คำสั่ง ไม่ข้าม พระเสริมสร้างทางกุศล ประชาชน ชื่นชอบ รักษา ระเบียบไปตามระบบ พระไม่นอกกรอบ เกินคำ ไม่โอหัง ทำคำแหง รักษา ตำแหน่ง ผู้นำ
มาแล้วครับกองเกียรติยศอันยิ่งใหญ่
เมืองขอนหลวง ขององค์แสงมณีจอมเจ้ามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองขอนน้อย
เฮ้ย ตาแห มานี่แล้ว
อะไรสิอะไรฝ่าบาทองค์แสงมณี
แม่งเอ้ยบอกแล้ว
เอาให้ชัวร์นะ
อ่ะฮะ
ฉากนี้ฉันถึงใช่ไหม
ถึงปุ๊บเข้าไปขอบูชาพระพุทธรูปแก่นจันทร์ได้เสร็จแล้วกลับวังโอเค
เออ โอ้ยไม่ต้องบอกรู้
เดี๋ยวกูว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเล่นทิเบตยังทันนะเอาไหม
ได้
ไม่ต้องบอกรู้
ว่าจะขาดรู้
ไม่ได้ถามเลย
โอเครู้ทุกอย่าง
ตามคอนเซ็ปต์พระเอกสามรองนักร้องนักรำนักลืม
นัก
เล่นไม่ซ้ำจำไม่เคยได้
ลืมไม่มี
ขอเดชะฝ่าบาท ข้าพเจ้ากษัตริย์แสงมณีเดินทางจากแผ่นดินขอนใหญ่ เดินทางเข้าสู่แผ่นดินของขอนน้อยเพื่อจะมาขออัญเชิญพระพุทธรูปแก่นจันทร์ไปประดิษฐานณยังกลางแผ่นดินของข้าพเจ้าพุทธเจ้าค่ะ
แบบเดิมพี่เจ้าค่ะไอ้กบ
ต้องการจะมา
มึงนั่งคู่เจ้าที่
ฮะ
แม่งกูเหมือนกูเหมือนกูอยู่สามแยกไฟแดงยังไงก็ไม่รู้
หมายนี่ก็ช่างเปรียบเทียบ
กูอยู่สองคนก็ดีอยู่แล้ว
มึงก็ช่างเปรียบเทียบ แล้วมานั่งซะพระเอกเขามองหมดเลย
โอ้ ท่านคงจะทราบข่าว
รางวัลใครครับ
ขอบคุณมากครับที่มีรางวัลให้กับเจ้า
ครับผม
ครับผม อุ้ยเจ้าเดินตัวปิวตั้งแต่ว่าช่วงนี้เจ้า
ขอบคุณ
เจ้าช็อตเหรอ
อยากจะเป็นเจ้ากูบอกแล้วอย่าเป็นเจ้าเพราะต้องเป็นเจ้าเขาต้องเยอะหน่อย
รางวัล
อันนั้นมันเจ้ามือเติ้ล
ขอบพระองค์มากพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านที่มีหัวใจขอบคุณด้วย
นี่กูแลกแบงค์ย่อยไป 3,000 เลย ทำพวงมาลัยแบบนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
ให้แม่คนนึงไปแลกทำไว้ให้ไม่รู้ป่านนี้ไปถึงไหนเลย
เรียบร้อยแล้วแม่บิดมึงไปแล้วล่ะ
ชื่ออะไร
บุญเชิดซะด้วย
ไปแล้วแหละเชิดมึงแล้วล่ะ
องค์กษัตริย์แสงมณี ท่านคงจะทราบข่าวแล้ว พระพุทธรูปแก่นจันทร์ของเรา มีพุทธคุณไม่ว่าจะประดิษฐานที่บ้านไหนเมืองไหน แผ่นดินนั้นบ้านเมืองจะอุดมสมบูรณ์ เป็นของที่รักของที่หวงแหน ท่านจะมาขอเช่า เราตัดสินใจเองคนเดียวไม่ได้ด้วยบัดนี้เราเองเป็นกษัตริย์ปกครองก็จริงอยู่แต่ก็มีน้องชายของเราเป็นผู้สำเร็จราชการคอยร่วมปรึกษา เจ้าเห็นเป็นประการใดในครั้งนี้
การที่จะให้พระพุทธรูปแก่นจันทร์นั้นไป ให้ไปเปล่าๆก็จะกระไรอยู่พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
โอ้
เพราะฉะนั้น เราให้ได้ แต่ทว่า ทุกๆปีนั้นจะต้องส่งเครื่องราชบรรณาการ ทอง10 ชั่ง
โอ้ กูว่าไปเช่า
เงิน10 ชั่งทอง10 แท่ง
กูว่าไปเช่าบอยท่าพระจันทร์เถอะกูว่าได้พาเร็วกว่านี้อีก
หมายความว่าเจ้าไม่ต้องการจะให้เขายืมไปเฉยๆโดยกำหนดค่าเช่านี้เงิน10ช่างทอง10แท่ง
เป็นการแลกเปลี่ยนพระเจ้าค่ะ
เจ้าคงได้ยินชัดเจนแล้ว
พระเจ้าค่ะ
มันไม่มากเกินไปแต่สำคัญที่สุดมันอยู่ที่ใจระหว่างเราสองคน หวังว่าแผ่นดินของเราสองเมืองจะไม่ต้องบาดหมางกันด้วยเรื่องนี้
ข้าสัญญาทุกๆปีเมื่อถึงกำหนดครบเวลาข้าจะส่งเงินจำนวนหนึ่งมามอบให้แก่ท่านเป็นค่าเช่าพระพุทธรูป
หากแม้ว่าลืมคำมั่นสัญญาเท่ากับว่าถ้าหมิ่นเกียรติเราเมื่อนั้นสงครามเกิดจำไว้ด้วย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญพระเจ้า
ขอให้ฟงทรงพระจำรูน
เจริญ
รับคำสั่งเร่งปฏิบัติตาม
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
ข้าจะให้เวลาเจ้า7 วัน กลับไปเคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อย และเร่งตามข้าเข้าไปในเมืองหลวง
พระเจ้าค่ะ
เจ้าแห่ด้วย
พุทธเจ้าค่ะฝ่าบาททรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
องค์แสงมณีจอมเจ้ามุ่งหน้ากลับสู่เมืองของหลวงเพื่อจะแต่งตั้งให้
เราได้เป็นทหาร
เราทั้งสองคนเนี่ย ทำดีต้องได้ดีสิ
เออ
บัดนี้เทวดาฟ้าดินท่านเห็นใจ
ใช่
จะมีงานการทำแล้ว
มีเงินมีทองแล้วไปขอเลยไหมไปขอฟองจันทร์เลยไหม
เดี๋ยว หนามยอกต้องเอาหนามบ่งสิ
เออเอาไง
ต่อให้กูมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้าน
อ่าฮะ
แม่เขาไม่ชอบกู
ใช่
เขาก็คงไม่ยกลูกสาวให้กูแน่
ถูก
วันนี้แหละกูจะไปพาฟองจันทร์หนีออกจากบ้าน
จริงเหรอ
เฮ้ย
เอา
หาหนีเลย